สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ Staygrean 1.9.4 นะครับ จริงๆ ตอนนี้เราเซิร์ฟปัจจุบันของเรามัน 1.9.11 แล้ว เอ้ย 1.11 แล้วใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เรากลับมาที่ 1.9.4 กันอีกครั้งนะครับ เพราะว่าเราจะมาทำการตัดสินนะครับ กิจกรรมสร้างนะครับผม เดือนธันวาคมนั่นเองนะครับ ที่ผ่านมานะครับในปี 2016 นะครับผมเราได้ทำกิจกรรมสร้างเดือนธันวาคม ซึ่งเราให้เพื่อนๆเนี่ยร่วมกันสร้างกันถึงเกือบ 2 เดือนเลยทีเดียวนะครับ ในการสร้างใน world นี้นะครับ แล้วก็สามารถจับกลุ่มสร้างด้วยกันได้นะครับ โดยคนหนึ่งจะวางโพลได้แค่ 5 อันก็เลยต้องจับกลุ่มกันนะครับ เพื่อที่จะสร้างให้ใหญ่หน่อยนะครับผม คราวนี้ของรางวัลในการสร้างครั้งนี้นะครับ ก็คือ iPad mini 4 ใช่ไหมออก ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ iPad mini 4 นะครับผมมูลค่า
ใช่
14,000 บาทนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีคำว่าสลักคำว่า
อ่าครับ
Staygrean อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะครับผมนานจัดเป็นไงล่ะ ก็จะมาทำการตัดสินกันครับว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ย ใครจะได้รับ iPad mini 4 กันนะครับผมก็คนที่ดูคลิปนี้ก็ร่วมเป็นสักขีพยานกันนะครับ ตอนนี้ทุกคนเขาให้คะแนนกันหมดแล้วเหลือผมอยู่คนเดียวนะครับ แล้วเราก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ทีมนะครับผมที่ได้รับของรางวัลนะครับ อันนี้เนี่ย iPad mini ผมอาจจะต้องขอให้มารับที่ Staygrean Shop นะ ไม่กล้าส่งไปนะครับเอ้ย EMPshop นะครับผมเพราะไม่กล้าส่งไปนะครับ ทุกคนให้คะแนนมาหมดแล้วนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะให้คะแนนสุดท้ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ไป ดูกันว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะเอาละ คนแรกนะครับผมทีมแรกครับชื่อทีม ดาร์กอนครับผม หัวหน้าโพเป็นดาร์กอนทีเฮดนะครับ โพจะอยู่ที่23 65 -190 ครับ นี่ครับ23 65 -190 เพื่อนๆอาจจะงงเฮ้ยทำไมผมมาที่นี่ได้นะครับใช้คำสั่ง TPPOS นะฮะตามด้วย XYZ นะครับ มันจะมาจุดนั้นได้เลยนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้อาจจะดูแค่ TP อย่างเดียวครับ โอ้นี่เหรอ
ทีพีก็มาได้นะพี่โน้ต
อันนี้เหรอ อะไรเหรอ
อ่าอ่าครับ
อะไร TP หาผมไง
อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่ไม่โอ้ทีพีพิกัดก็ได้พี่โน้ต
เอาเหรออ้าวอันนี้ผมเพิ่งรู้ครับ
ใช่ครับ
ผมโง่เองครับ ผมขอโทษ <laughs> เอาครับผมเอามาดูนะฮะ ว่าที่นี่เป็นยังไงนะครับผม นี่ โอ้ โหทำสวยเหมือนกันนะ คือเราไม่รู้นะครับว่าเขาทำกี่คนนะครับผม ใช่ไหม จริงๆมันก็นับจำนวนโพลได้ถูกปะ
ใช่ครับ
แต่นี่ก็เป็นหมู่บ้านออกแนวแบบยุคอัศวินหน่อยนึงนะ เป็นหมู่บ้านที่ทำด้วยหินนะครับ สวยงามมากครับผม แต่เล็กไปหน่อยเนาะเท่าที่ดูแล้ว
อ่ายังโล่งๆอยู่ด้วย
มันโล่งอ่ะมันโล่งไปหน่อยนึงนะครับผมอันนี้คือคะแนนที่ให้เนี่ยเป็นคะแนนความชอบส่วนตัวของผมและสตาฟทุกคนนะครับของแต่ละคนเขาจะให้ตามความชอบส่วนตัวของเขานะครับจะไม่ได้มีกฎเกณฑ์เลยว่าอะไรนะฮะแต่เพื่อนๆคิดว่าทีมไหนเนี่ยที่เพื่อนๆชอบที่สุดลองคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าทีมไหนนะฮะแต่ไม่มีผลกับการตัดสินนะ <laughs> บอกก่อนนะครับอันนี้ต้องเป็นของสตาฟที่ตัดสินอย่างเดียวนะครับ ผมว่าเขาทำสวยข้างในก็สวยดีนะครับ คะแนนเต็ม10ผมให้ทีมนี้ ผมให้8คะแนนครับผม ทีมนี้ผมให้8คะแนนนะครับโอเคซิตี้ให้ไว้แล้ว อยู่ที่7คะแนนนะครับ ไผ่ให้7คะแนนก้อยให้6คะแนนและ Exclusive ให้6คะแนนนะครับกรรมการมี5คนนะลืมบอกนะครับผมทั้งหมด34คะแนนนะครับผม โอเค นะครับไปดูกันทีมที่2ดีกว่าครับเป็นทีมของแมทเคนนะครับผม 78.786 65 86.343 ครับ มาแล้วครับโอ้เข้ามาถึงนี้นี่อะไรเนี่ย ห้องอะไรสักอย่างครับผม แล้วเข้าไปยังไงออก
อ่านั่นสิครับเขาไม่ได้จะให้ออกแบบต้องเข็มทิศ
ลองขึ้นไปดูครับ ชึบ ยังไงอะ
มันอยู่ในตัวตุ๊กตา
อ๋อมันเป็นตุ๊กตาครับผม <coughs> ก็งงไปฮะนี่คือจุดศูนย์กลางของโพครับนี่คือ protection ของเขานะครับผม เมืองก็ถือว่าใหญ่ในระดับหนึ่งนะสวยงามพอสมควรเลยนะครับ ไอปราสาทข้างๆนั้นไม่เกี่ยวถูกป่ะ
ไม่เกี่ยวครับ
อ๋อโอเค นะ แต่ก็ยังถือว่ายังเล็กไปหน่อยเนาะ
อ่า
ช็อปก็ดูดีนะครับผม ใช้ได้ วันนี้ผมให้ได้เร็วเลยครับเพราะเขาแทบไม่มีอะไรเลยครับ แต่ผมชอบน้ำตกเขามากการวาง layout น้ำตกเขาสวยมากเลยชอบนะฮะ เอาไป <coughs> 7คะแนนครับ ออกให้ไว้5ครับไผ่ให้ไว้5ก้อยให้ไว้6แล้วก็ Exclusive ให้ไว้5นะครับเป็น28คะแนนนะครับตอนนี้ทีมนี้อดแล้วนะครับเป็นทีมดาร์กอนนำอยู่34คะแนนนะครับผม ต่อมาครับทีมของโครนอสนะครับผมอยู่ที่78เอ้ยไม่ใช่ 171.803 70 ลบ 22.747 ครับผม โอเคครับนี่คือเมืองของเขาครับโอ้ปราสาทหลังนี้เองใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เหรอปราสาทหลังนี้ครับ
อ่าครับ ใช่ครับหลังเดียวกัน
โอ้โห
แบบพี่โนตต้องสำรวจทุกมุม
โอ้ สุดยอดมากครับผม ชอบชอบ สวยงามมากครับ แล้วปราสาทหลังนี้นะฮะผมไม่รู้นะว่าเขาคือเพื่อนๆอาจจะมองว่าเอ้ยมันคล้ายกับอันนั้นในคลิปนั้นคลิปนี้อันนี้ผมไม่สนใจนะครับแต่ถ้าเกิดเขาสามารถหาของแล้วมาสร้างได้ภายในเวลา2 เดือนเนี่ยถึงเขาจะไปก๊อปแบบใครมานี่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะผมต้องบอกก่อนนะครับมันการประกวดสร้างแบบฟรีสไตล์นะฮะ โอ้เดินเข้ามาแล้วได้ความอารมณ์ ปราสาทแบบไอ้นี่มากเลยฮะ เจ๋งมากเลยโอ้โหแล้วแบบ
เขาใส่ห้องเสร็จด้วย
โอ้โห ใช่ป่ะ <coughs> สวยงามมากๆครับ มีห้องมีโอ้โห ครบทุกห้องเลยไหมออก
อ่าน่าจะครับ
แล้วปราสาทเดินได้ด้วยนะแบบ เออ เฮ้ยเจ๋งอ่ะเจ๋งมากครับอันนี้ปราสาทที่เจ๋งจริงๆยอมรับเลยอะว่า สุดยอด อันนี้คืออะไรเข้าได้ปะ
อ่าน่าจะตันครับ
อ๋อ
ปิดไว้
อ้าว
อ๋อน่าจะยังสร้างไม่เสร็จ ก็เลยปิดห้องอ่า
ใช่ ไม่ใช่ครับปิดห้องข้างในเป็นตัวอะไรทุกอย่างครับเหมือนเป็นคุกครับผมออก
อ๋อ
เออขังเอาไว้อ่ะ ดูดีมี story ครับ
ไม่ได้สร้างแค่ปราสาทนะพี่โน้ต
เหรอ
ใช่ข้างนอกนี้ยังมีอีกเยอะเลย
เหรอ ก่อนนะ ผมออกไงวะ ไหนข้างนอกนี่ตรงไหนบ้างดูแล้วน่าจะครบทุกห้องนะ
เนี่ยตั้งแต่ อ่าครับน่าจะครบเนี่ยเดินตั้งแต่หน้าปราสาทได้เลยพี่โน้ต
ใช่ใช่เมื่อกี้ผมเดินตั้งแต่หน้าปราสาทไง
อ่าเดินครั้งนี้ต้องเดินออกไปไง
เหรออ๋อนี่เมืองของเขาเหรอครับ
ใช่เป็นเมืองครับ
โอ้โห จริงเหรอเนี่ย
<laughs>
โอ้สุดยอดมากครับ
หนึ่งเดือน
ใช่ โอ้โห แล้วเฟอร์นิชครบไหมออก
อ่า ไม่แน่ใจ
โอ้เดี๋ยวเขาไปดูสักสุ่มดูสักหลังหนึ่ง
ส่วนใหญ่แต่งหมดฮะ
โอ้ สุดยอดมากๆครับผมเอาไปใช้ที่1.11ได้ไหมเนี่ย
มีถ้ำด้วยพี่โน้ตนี่นี่
โอ้แล้วมีเรือด้วยนะเรือเหาะ
วันนี้ ผมต้องรีวิว
เรือธรรมดาไหนถ้ำไหน
ใช่ครับมีเรืออ่ะดูเรือก่อนก็ได้นี่มีเรือครับแล้วก
ข้างใน็เรือโล่งป่ะครับหรือตกแต่ง
ต้องลองเข้าไปดูครับ
มีปืนใหญ่ด้วย
น่าจะเข้าได้ไหม
โอ้โห
ตกแต่งอยู่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถึงจะตกแต่งไม่หมดก็เหอะ
แล้วก็ข้างๆมีมังกร
ไหน
นี่นี่
โอ้โหถ้ามังกรอีกต่างหากคุณหน้านี้
นั่นสินะพี่โน้ต
เออ แล้วมีถ้ำอะไรเหรอ
มีถ้ำนี่ครับ นี่นี่ข้างล่าง ข้างล่างพี่โน้ตเลย
แล้วข้างในถ้ำก็ตกแต่งด้วย
ใช่
โอ้โห เฮ้ย
<laughs>
สุดยอดมากเลยครับ อูยอมเขาเลยว่ะ ผมให้10ครับ ทีมนี้ ผมว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับออกให้ไว้9ครับไผ่ให้ไว้9ก้อยให้10ครับเอ็กซ์ซิฟให้10รวมเป็น48คะแนนครับผมเกือบเต็มครับ อันต่อไปนะครับของพีคนะครับผม 990.215 72 -961.229 ครับ นี่เหรอ เดี๋ยวบอกก็แค่นี้
แค่นี้ครับ อันนี้
ข้างหลังใช่ปะไม่ใช่เหรอ
ข้างหลังไม่ใช่ครับ
โอ้แนวคริสต์มาสเว้ย แต่ก็สวยดีนะ แต่ดูโล่งไปหน่อยครับคือเราดันไปเห็นของ
อ่าฮะ
<laughs> โคนอสไง ปัญหาคือเสือกไปเห็นอันนั้นก่อนไง ชิบหายแล้ว อันนี้ดูไม่ต้องมากเลยครับผมให้ประมาณ6คะแนนครับผม อันนี้ออกให้ไว้5นะครับผมไผ่ให้ไว้6นะครับก้อยให้ไว้7แล้วเอ็กซ์ซีฟให้ไว้7นะฮะ รวมเป็น31คะแนนนะครับผม ตอนนี้ทีมโคนอสมีหวังมากเลยนะแต่ก็สมควรจะมีหวังนะโหดขนาดนั้นนะครับผมต่อไปมาดูโพลของมาเวโตะครับ3566 -81 ครับ
ตอนนั้นยังเป็นสตาร์ทอยู่เลย
มึงอะไรเนี่ย
<laughs>
ทูมาเวโตะโฮม แค่เนี้ย
สสวยนะ
เฮ้ยแต่ถือว่าสวยนะเขาทำคนเดียวแล้วต้องคิดว่าคือเราต้องเวทดูครับอันนั้นเขาทำหลายคนใช่ไหมอันนี้เขาทำคนเดียวเขาก็ถือว่าเขาก็ทำสวยมากในระดับหนึ่งอยู่นะสำหรับคนคนเดียวอ่ะ
เออ ใช่ถ้าสร้างแค่นี้ก็คือตรงส่วนเนี้ยสวยละ
ใช่ผมว่าเขาครีเอทีฟมากเลยนะครับเพราะเหมือนบ้านในทรายไง ผมชอบ อันเนี้ยผมให้6คะแนนแล้วกันครับผมมันยังดูแบบ lack effort ไปหน่อยนะครับก็คือแบบเหมือนแบบสร้างลวกๆไปหน่อยแต่ว่าผมชอบไอเดียผมให้ไอเดียนะครับ โอเคครับอันนี้ออกให้ไว้3ทำไมมึงใจร้ายอย่างงี้ไผ่ให้ไว้1นะชั่วมากเลยนะครับก้อยให้ไว้2ไอ้กูสีบนี่ไม่เกรงใจมาไว้โตเลยให้0คะแนนนะครับผม เป็น 12คะแนนครับทีมนี้ครับเอาละครับทีมสุดท้ายของบูสกรีนแล้วครับ733
<laughs>
68 ลบ931นะครับ โอเคครับ ยังไงวะมาตรงนี้แล้วยังไงครับ ฮะ ยังไงเอ่ย
ก็ทั้งหมดอะพี่โน้ต
นี่เป็นเมืองใช่ไหมเหมือนกับของโคนอสใช่ไหม
อ่าครับ
แต่นี้เมืองโคนอสนี่ถูกป่ะ
ไม่ใช่ครับคนละเมืองกัน
ฮะ
คนละเมืองพี่โน้ต
ปราสาทหลังนี้ ใช่ป่ะ
ใช่ครับตั้งแต่ปราสาท
ทีมโคนอสมีกี่คนครับ
ฮะอันนี้ไม่ใช่ทีมโครนอสพี่โน้ต
ไม่ทีมโคนอสก่อนหน้านี้มีกี่คน
อ๋ออันนี้ไม่แน่ใจครับ
ทีมนี้มันมีกี่คนอ่ะดูเหมือนแบบคนน่าจะเยอะกว่าเยอะเลยป่ะ
<laughs> ก็น่าจะ
ใช่ไหมผมต้องเวทตรงนี้ด้วยนะครับความเยอะของคนด้วยนะ ฮะ7คนใช่ไหมทีมโคนอส ทีมนี้มีกี่คนครับออก
อืมเอาที่สร้างใช่ไหมครับ
ครับ
ก็10กว่ากว่า
10กว่าๆคือเยอะกว่าทีมโคนอสเยอะ
ก็น่าจะ10
แต่ว่าด้วยความใหญ่ของเมืองผมว่า อันนี้ก็ควรจะต้องใหญ่กว่าก็ถูกต้องแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบๆแล้วกันนะครับมีผีเสื้อ2ตัว มึงใหญ่เกินไปแล้ว
เอาก็ใหญ่กว่าไงพี่โน้ต
เดี๋ยวนะ มีเรือนะครับผมคล้ายๆกันหูแต่เรือนี้สวยมากเลยอะผีเสื้ออีก ตัวหนึ่ง โอ้โห ทีมนี้ของตกแต่งครบไหมออก
ครบครับเหมือนกับของโคนอส
แค่ของโค้ชน้อยเขาเล็กกว่าถูกปะ
อ่าถ้าเปรียบอันนี้รายละเอียดจะเยอะกว่า
ทำไมอะ อ๋อมันจะมีพวกป้ายอย่างนี้เหรอ
ก็ มันดูเต็มกว่าของโคนอสนะครับ
อืม ชึบ อันนี้ต้องออกตัวก่อนว่า ผมไม่อยากถามความเห็นออกมากเพราะว่ามันเป็น ทีมอมิตี้ไง
อืมผมก็ไม่ได้อยากพูดเยอะ
เราดูกันเองดีกว่านะครับผม แต่ผมชอบของโคนอสมากนะ แต่นี้ถ้ำของโคนอสก็ยังถือว่าสวยกว่า กำลังก่อสร้างมึงขี้เกียจกันอย่างนี้เลยนะมึงแค่ปิดกำลังก่อสร้างก็ถือว่ามึงเสร็จแล้วว่างั้น นะฮะ
ถ้ำนี้เข้าได้นะพี่โน้ต เดี๋ยวพี่โน้ตก็เจอ
ถ้ำไหนอ่ะ
ไอ้ถ้ำที่กำลังก่อสร้าง
เหรอ
มันเหมือนเป็น story อ่ะพี่โน้ตเมืองนี้
อ๋อ มี story แล้วผมจะดูครบปะวะเอางี้ออกเดินนำดิ
อ่าครับอันนี้ถ้าเริ่มเดินต้องเดินจากตรงเนี้ยครับเริ่มเข้า
แค่นำทางผมอย่างเดียวไม่ต้องพูดอะไรนะ
ได้ครับ
มันใหญ่ไงผมเดินไม่หมดเดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับผมนี่ใช้เวลาเดือนเดียวนะคน10คน เกือบ2เดือน นี่คืออะไรอ่ะ บ่อน้ำลึกลับเขตอันตราย บ่อน้ำแห่งการลืมเลือน แล้ว มันก็เข้าได้เหรอ
เข้าได้ครับ
เข้าไงอ่ะ
ก็ต้องเดินเข้า
อ๋อมันอ๋อ เขาเดินมาตรงนี้ ชึบ ไหลลงมา
แต่ แต่คนช่วยหาของเขาเยอะฮะ
กระป๋องศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกลืม ใช่มันต้องนับตรงนั้นด้วยว่าคนช่วยเขากันหาของอ่ะเยอะ เพราะนั้นจะไม่มีใครจดจำเพื่อที่มาลืมคนที่ลืมว่าเราอยู่ในชีวิตเขาไอ้เหี้ยเหมือนดราม่าเนี่ย เออ ชึบ แล้วไงต่อ
ลงได้ต่อฮะ
ลงได้อีกเหรอ
ลงได้ครับ
อ่าฮะ อ๋อแล้วก็จะไปโผล่จุดเดียวกัน
อ่า
โห ถามคำหนึ่งครับทั้งโคนอสทั้งบูสกรีนเลยนะ มึงไม่เรียนหนังสือกันเหรอครับ
อ้าว <laughs>
มึงไม่เรียนหนังสือกันเหรอเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวแผนที่สองเมืองเนี้ยผมว่าเราควรจะเอาไปใน 1.11 แล้วให้เพื่อนๆใน 1.11 เดินเล่นกันดูด้วยนะ น่าจะเจ๋ง
อ่าครับ
นะครับให้เป็นแบบโชว์เคสนะฮะ แต่ผมดูเบื้องต้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมสุ่มดูบ้านสักหลังสองหลังดีกว่าว่าตกแต่งหรือเปล่านะครับ ชึบ แต่ปราสาทผมว่าของโคนอสสวยกว่าเยอะ
ใช่ของโคนอสสวยกว่าครับภาษา
ผมว่าปราสาทอันนี้มันดูแต่มันก็บอกไม่ได้มันก็คนละวัฒนธรรมอันนี้มันเหมือนกับพวกปราสาทแบบ อีกยุคนึงอ่ะ อีกมุมนึงอ่ะผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เนาะ
อ่ะฮะ
แล้วก็ปราสาทเนี่ยดูเหมือนแต่งไม่เต็มเท่าป่ะ
ใช่ครับมันเป็นอย่างสุดท้ายที่ใส่กันพวกเขา
เนี่ยแล้วข้างในเนี่ยไอ้นี่มากเลยอ่ะ
<laughs> มันเข้าไม่ได้ไงพี่โนต
คือของโคนอสเขาเข้าได้เขายังเข้าไปเจอนี่ไง
มีนี่ด้วย ใช่ส่วนใหญ่เขาเน้นพวกนี้พี่โนตนี่นี่
ไหน
วันนี้นี่ผมต้องพาดู
ไม่อย่าพูดดิมึงห้ามพาดูดิเออให้กูดูแล้วกูตัดสินใจเองดิ เออ จึ๊บ โอเค เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆใครอยากเห็นเมืองเต็มๆก็เข้าเซิร์ฟ 1.11 แล้วกันเดี๋ยวผมก๊อปไปให้ดูนะครับ สำหรับ อันนี้เนี่ยผม consider คือผมแม่ใจผมอยากให้เต็ม แต่มันมีการเปรียบเทียบขึ้นมาจริงๆผมก็ไม่ควรจะเปรียบเทียบกับของโคนอสอะนะ แต่ พอเห็นอันนั้นแล้วความรู้สึกอันนี้มันเลย drop ลงมาไงเพราะอันนั้นเขา7คนไงใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
ผมให้อยู่ที่ ผมให้เต็มไม่ได้หรอครับผมให้อยู่9คะแนนแล้วกันครับ นะ โอเคประมาณนะครับผมให้ไว้9คะแนนนะครับผมโอเคซิตี้ให้ไว้10คะแนนครับอาคาริ XD ไผ่ให้ไว้10คะแนนก้อยให้ไว้10และ Exclusive ให้ไว้10คะแนนครับรวมเป็น49คะแนนครับผม ชนะโคนอสไป กูเปลี่ยนได้ไหมกูให้7ได้ไหม ไม่ได้เลยใช่ปะ
แล้วแต่พี่โนตเลย
ไม่ได้เลยใช่ปะโอเคครับผมก็เป็นอย่างนั้นครับเป็นทีมบูสกรีนครับที่ชนะไปนะครับผมแต่โคนอสก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเดี๋ยวผมหาของรางวัลที่ระลึกให้โคนอสเองนะครับผมทีมโคนอสนะเพราะถือว่าไอ้นี่มากนะแต่ต้องมารับที่ EMPshop นะ สำหรับบูสกรีนก็หาตัวแทน1คนมารับที่ EMPshop แล้วกันนะครับผมโอเค รอบหน้าหวังว่าจะได้ เล่นกิจกรรมแบบนี้มันทึ่งมากเลยนะว่าในเวลาเดือนกว่าๆเนี่ย คนในเซิร์ฟเนี่ยสามารถสร้างได้ขนาดนี้แล้วมันเป็นโหมด Survivor ครับคือต้องหาของเองซึ่งของก็มีจำกัดเพราะว่า Survivor ผมก็ไม่ได้รีเลยนะครับถูกไหม ของก็มีจำกัดอยู่แล้วแล้วหามาได้ยังไงขนาดนี้นะครับของทั้ง2ทีมนะทั้งโคนอสแล้วก็ทั้งของบูสกีนและของดาร์กกอนก็ถือว่าสวยมากนะแต่ก็คือเจอ2ทีมนี้กบนะครับของคนอื่นๆก็ถือว่าสวยอยู่นะครับอ่ะโอเคก็ลองบอกแล้วกันนี่ก็คือความเห็นของพวกผมล้วนๆเลยนะครับความเห็นของเพื่อนๆคิดว่ายังไงทีมไหนที่สวยที่สุดนะครับในใจเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้นะฮะลองคอมเมนต์ข้างล่างอย่าดราม่านะครับผมขอให้เคารพการตัดสินใจของพวกผมด้วยนะครับแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ไผ่ไหนบอกจะช่วยกูพูดเงียบเลยนะมึง